สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยได้เดินทางมายังวัดบ้านยางกลางเนาะค่ะ เพื่อตามแนวทางเนาะค่ะ จุดธูป จับลูกปิงปองขอเลขเนาะค่ะกับพระประธานใหญ่เนาะค่ะวัดแห่งนี้เป็นวัดป่าค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะเป็นวัดป่าเนาะค่ะวัดแห่งนี้เนาะค่ะเพิ่นว่าผู้ใดมาขอเลขก็ได้กับเขาเพิ่นว่าค่ะสามตูเพิ่นว่า ส่วนมากเขามาขอเลข ได้สามตูเนาะค่ะ ตรงๆเลยว่าสั่น สาวนิ่งได้ยินยังสันบ่ผาดแล้วท่านผู้ชม บ่ผาดแล้วค่ะตรงมาเนาะค่ะ หาแนวทางไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะไป ชมสถานที่แล้วเนาะค่ะ สาวนิ่งกสิพาไป วัด พระประธานใหญ่เนาะค่ะ เห็นบ่เรื่องเหลืองพุ่นเรื่องอารามอยู่พุ่น เป็นวัดป่าเนาะค่ะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ วัดป่าแห่งนี้อยู่บ้านยางกลางเนาะค่ะ ต้นไม้ใหญ่ ใหญ่แห้ง นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ เดี๋ยวหอดมองแล้วเนาะหอดมองแล้ว ต้องไปจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อนเนาะค่ะ ขอสุขขอลาภน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต้องเข้าทางไหนเนาะเข้าทางพี่เนาะค่ะ ต้องเข้าทางนี้เนาะค่ะ เข้าผิดทางเนาะค่ะ มึงเนี่ยท่านผู้ชม เป็นพระประธานองค์ใหญ่เนาะค่ะ เดี๋ยวสาวหนิงสิพาไปจุดธูปเนาะค่ะ แล้วก็เสี่ยงเนาะค่ะ เสี่ยงลูกปิงปองเนาะค่ะ จับตัวเลขลูกปิงปองเสี่ยงโชคกับพระประธานใหญ่ค่ะ ไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวสิทำการเสี่ยงจับลูกปิงปองเนาะค่ะ อันนี้ก็สิมีลูกปิงปองอยู่ในนี้เนาะค่ะ เนาะ สามตัวก่อนเนาะค่ะสามตัว สามตัวก่อนเนาะ 7เนาะค่ะ7 1เนาะค่ะ1 8เนาะค่ะ7 1 8เนาะค่ะเลข3ตัวบนเนาะค่ะ บาทนี้เช้านี้สิขอ2ตัวล่างเนาะค่ะ3เนาะค่ะ เห็นบ่คะ3 6เนาะค่ะ เห็นบ่คะเลข6ค่ะ อันนี้ก็ จับลูกปิงปองเรียบร้อยเนาะค่ะ3ตัวบนนี่ได้7 1 8เนาะค่ะราคา2ตัวล่างนี่ได้3 6ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับ หลวงพ่อเนาะค่ะหรือว่าพระประธานองค์ใหญ่ณวัดบ้านยางกลางเนาะค่ะแห่งนี้เนาะค่ะเป็นวัดป่าสถานที่เป็นวัดป่าเนาะค่ะขอให้ได้โชคได้ลาภนำในงวดนี้งวดวันที่2พฤษภาคม2568นี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ